ปัญหาค่าแรงน้อยแต่ว่ามีการทำงานเยอะยังคงมีอยู่ในสถานการณ์ของสังคมปัจจุบัน วันนี้เราจะมารายงาน สถานการณ์ของจังหวัดมหาสารคามกันครับว่าปัญหาค่าแรงที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อ วิไลวรรณเทียงดานะคะ เป็นแรงงานจังหวัดมหาสารคามค่ะ นิยามของค่าจ้างขั้นต่ำตามนิยามของประเทศไทย หมายถึงอัตราค่าจ้างที่เพียงพอสำหรับ แรงงานทั่วไปแรกเข้า1คน แล้วก็สามารถดำรงชีพอยู่ได้ นะคะสมควรแก่มาตรฐานการครองชีพตามสภาพเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่นะคะ เศรษฐกิจของมหาสารคามเนี่ยก็จะขับเคลื่อนโดยนิสิตนักศึกษา นิสิตงานก็จะเป็นข้าราชการเป็นหลักที่นี่นะคะ เพราะหน่วยงานภาครัฐ ก็จะเยอะ เรื่องของค่าแรงเป็นเรื่องของไตรภาคี ที่มีตั้งแต่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างใช่ไหมคะ คือโดยหลักการเนี่ย นายจ้างจ่ายได้ ลูกจ้างอยู่ได้ การให้มากไปนายจ้างก็อยู่ไม่ได้ น้อยไปลูกจ้างก็อยู่ไม่ได้ ค่ะเพราะฉะนั้นต้องมาสมดุลกัน ภาครัฐก็เป็นตัวกลางที่จะต้องช่วยพิจารณาอย่างเงี้ยค่ะ ทำงานล่วงเวลา แต่ไม่ได้รับค่าจ้างถือว่าผิดไหม ตามกฎหมายผิดนะคะ เพราะว่าการทำงานล่วงเวลามันก็จะมีเรทว่าต้องได้เท่าไหร่ของค่าจ้าง แต่ว่าบางที มันอาจจะเป็นการ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง อาจจะมีเกณฑ์ที่ตกลงร่วมกัน ไม่จ่ายก็เป็นเรื่องถ้าไม่จ่ายปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้สวัสดิการอย่างอื่น อาจจะมาทดแทนอย่างเงี้ยค่ะ งานบางงานได้ค่าแรงน้อย จริงๆเหมือนที่หลักการที่พูดไปอ่ะคือ มันต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะคะ คือหลักการเนี่ยนายจ้างต้องยึดกฎหมายแรงงานอยู่แล้ว ต้องจ่ายค่าจ้าง คืออย่างของนิสิตต้องการ นิสิตเขาก็ยังมีค่าจ้างของพาร์ทไทม์นะคะในการเป็นค่าจ้างตามรายชั่วโมงนะคะเขาก็มีกฎหมายอันนี้กำกับอยู่นะคะ
ในสถานการณ์ค่าแรงในปัจจุบัน เราได้ไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญสองคนคือ รองศาสตราจารย์ ดร.สุธีรา จันเทศ และรองศาสตราจารย์ ดร.สุบรรณ เอี่ยมวิจารณ์ อาจารย์สาขาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
แง่เศรษฐศาสตร์เนาะว่าค่าแรงควรจะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะหนึ่งเลยคือเราควรดูที่เรทค่าแรงขั้นต่ำของในแต่ละท้องถิ่นด้วย อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นพนักงานประจำมีสวัสดิการค่าแรงขั้นต่ำทุกวันนี้ไม่ควรจะต่ำกว่า300ใช่ไหมคะแสดงว่าถ้าเกิดเป็นพนักงานประจำเนี่ยปกติแล้วอะสวัสดิการของเขาคือทำงาน8ชั่วโมง แล้วให้พักทานข้าว1ชั่วโมง นั่นก็แปลว่าปกติเขาทำงานกันจริงๆอะ7ชั่วโมง แล้วได้ตังค์อะ300บาท เออโดยส่วนตัวอาจารย์เลยมองว่า แรงงานพาร์ทไทม์ถ้าได้ชั่วโมงละไม่ถึง40บาท มันก็น่าจะเป็นแรงงานที่อาจจะยังต่ำเกินไป อยากจะให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ แต่ อุปสรรคที่จะเพิ่มค่าแรงงานขึ้นนะคะก็คือถ้ามองในแง่ เศรษฐศาสตร์มันจะมีคำว่าอุปสงค์กับอุปทาน อุปสงค์อ่ะคือคนซื้อคือคนที่ยินดีจ่ายค่าจ้างเพื่อให้ได้แรงงานมาทำงาน กับอุปทานน่ะคือคนที่มี Product มาขายก็คือแรงงานของตัวเองที่ต้องการทำงาน อาจารย์มองว่าสาเหตุที่ค่าแรงของเด็กๆพาร์ทไทม์อ่ะมันถูกกดต่ำได้ เพราะทางฝั่งของอุปทานมันมีมากกว่าอุปสงค์ มันต้องมีหน่วยงานมันต้องมีตัวกลางหรือมันต้องมีใครสักคนที่มีอำนาจพอที่จะแทรกแซงตลาด นะคำว่าแทรกแซงในตลาดในที่เนี้ยก็คือต้องเข้าไปช่วยกำหนดราคาในลักษณะ ขั้นต่ำอะ คือห้ามซื้อขายแรงงานพาร์ทไทม์ต่ำกว่าที่กำหนด
ค่าจ้างของมหาสารคามค่าจ้างขั้นต่ำมหาสารคามอยู่ที่347บาท ฉะนั้นถ้าเขาจะเอามาทอนเป็นรายชั่วโมงเนี่ยเขาก็สามารถทอนตรงนั้นได้ นะซึ่งเหตุผลตรงนี้เป็นเหตุผลที่นายจ้างจะต้องถูกนำกฎหมายตัวนี้นำมาใช้ด้วยเพราะไม่งั้นจะถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายครับ
การมีสหภาพแรงงานช่วยต่อรอง ค่าแรง สามารถต่อรองได้จริงหรือไม่คะ
ต่อรองได้จริงครับต่อรองได้จริงในวงเล็บถ้าสหภาพแรงงานนั้นเป็นสหภาพแรงงานที่มีความเข้มแข็ง อันนี้ขอวงเล็บไว้นิดหนึ่ง ถ้าสหภาพแรงงานนั้นเป็นสหภาพแรงงานที่มีความเข้มแข็ง และถ้าสหภาพแรงงานนั้นเป็นสหภาพแรงงานที่ถูกก่อกำเนิดขึ้นมาจากเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ เจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์หมายความว่าไงหมายความว่าสหภาพแรงงานจะเกิดขึ้นมาเนี่ยจาก การรวมตัวของฝ่ายลูกจ้างไม่ใช่ฝ่ายนายจ้างนะฮะ สหภาพแรงงานเนี่ยจะเกิดขึ้นมาจากการรวมตัวของฝ่ายลูกจ้าง ลูกจ้างจะต้องรวมตัวกันขึ้นมา รวมตัวขึ้นมาวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งสหภาพแรงงานที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสหภาพแรงงานจะทำหน้าที่เรียกร้องเรื่องของการปรับค่าจ้างประจำปี อันนี้ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดเลย รองลงไปก็คือ วัตถุประสงค์ที่สำคัญรองลงไปก็คือสหภาพแรงงานจะต้องทำหน้าที่เรียกร้องในเรื่องของสวัสดิการนะครับเรียกร้องในเรื่องของการปรับปรุงสถานที่ทำงานให้มีสุขอนามัยความปลอดภัย อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่2แต่ประเด็นแรกที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการปรับค่าจ้างประจำปีถามว่าทำไมต้องปรับค่าจ้างประจำปีฮะ เพราะให้มันสอดคล้องกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนั่นเอง
และเรายังได้ไปสัมภาษณ์นิสิตที่ทำงานพาร์ทไทม์ โดยนิสิตได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นของค่าแรงไว้ว่า
ถ้าคิดเป็น8 ชั่วโมงตาม basic ค่ะก็คิดว่าน่าจะ400ขึ้น400 up
ถ้าเป็นต่อชั่วโมงก็สักชั่วโมงละ40 ถึง 50 บาทกำลังดีค่ะ ถ้าต่อวันก็สัก350 ถึง 400ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าคิดว่ามันหนักแล้วราคามันกดอะค่ะอันนี้น่าจะต้องหาที่ทำงานใหม่ คิดว่า
หางานใหม่ค่ะง่ายๆเพราะว่า ยังไงการที่เป็นแบบเนี้ยมันก็ไม่มีผลดีต่อเราอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ไปทำไมก็ไปหางานที่มัน โอเคกับเรามากกว่านี้ดีกว่าค่ะไม่รู้จะทรมานตัวเองทำไม